อะไรนะแม่
เนี่ยเป็นอะไรออกดอก
เอ๊ะอันนี้มัน
ปาล์มใช่ไหมไม่ใช่
เหมือนไหมแม่
ไม่ กูก็ไม่เคยเห็น
ฮะ นี่ไงตัวที่มันจะออกดอกอะ
นอกดอกเดี๋ยวจะออกลูก
เนี่ยมันจะออกลูกอะ
เออปาล์มป่ะ เราไม่รู้ไม่รู้จักเลย
ไม่ใช่
เออเนี่ยดอกอย่างเงี้ยสวยเนี่ย
เอ๊ะอันนี้มันอยู่ไอ เขาเรียกดอกอะไรนะแม่เนี่ยฮะ
มันไม่ใช่กระแบกแต่เขาเรียกอะไร
เออคล้ายๆตะแบกอะ
แต่ไม่ใช่อะเขาเรียกชื่อมันก็ดีเนี่ย
ฮะ แต่นี้เขาจะชอบปลูกกันเยอะอยู่นะ
นี่แหละ
เอ๊ะอันนี้ต้นนี้มันเห็นอยู่ไหนวะอยู่บ้านตะพนมมีไหม
ไม่รู้มีริมทาง
ฮะ
ตรงไหนโน่นเนี่ยทางในเนี่ย
นี่แม่มันออกแล้วเนี่ย
นี่ใช่ลูกหมากป่ะไม่ใช่
เหมือนเนาะ
ใช่ลูกหมากไหมไม่ใช่
เหมือนลูกหมาก
ใช่ไหม
เหมือนลูกหมากเลยแม่ใช่แม่มันยังไม่สูงเฉยๆเนี่ย
มันมีลูก หมากป่ะ
เนี่ยต้นหมากนี่แหละ
เออลูกหมากเนี่ยออกแล้วตุ่มตุ่มเลย
เออ มันยังไม่ไอ้นั้นน่ะ
ลูกหมาก ต้นหมาก มันไม่มีค่าเขาถึงเอาไว้ปลูกไว้เนี่ย
อืม แต่ถ้านั้นมันก็สูงนะแม่
เขาตัดเนี่ยดอก
เนี่ยเนาะ
เออเนี่ย
โอ้งามเลย
ลูกหมาก
หมาก
ขายได้
หมาก
แต่ทีเนี้ย
โอ้โหขายได้
ปลูกกินหมาก
นี่แม่เนี่ยดอกอันเนี้ย มันดอกอะไรวะนะ
หอมไม่ไหนดูดม
ฮะจะดมเหรอ
เออเนี่ยกระดมเนี่ย อะไรเนี่ย หอมเลย
เนาะ
จืดชืด
ไม่มีหอมเลย
ไม่เอา อย่างนี้มันเรียกดอกอะไรวะเนี่ย
เรียกดอก ไม่มีแต่
เนี่ยมันถึงมีลูกขึ้นเลย
เนาะ เนี่ยเขาปลูกกันอยู่นะ
เออ
นี่แม่หลังนี้
โอ้นี่เดี๋ยวกูไปปลูกกูใหม่พริกแกงเนี่ย
ฮะ
บ้านกูกำลังออกขึ้นเลยเนี่ย นี่เขาปลูกกระดินสวยเนี่ย
เหรอ
นี่เออปลูกกระดินสวยเนี่ย เออกูปลูกกระถางไม่สวยอย่างนี้สวยเนี่ยเดี๋ยวไปเทดินให้สูงหน่อย โอ้โห เออ
เคาะประตูเขาหน่อย
เนี่ย
อ๋อเนี่ย
อืม
เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ อืมโอ้
เออมีด้วยปลูกกระดินเออเออไปใส่กระถางให้เขาทา
เขาท่าไหม
เออกระดินมันออก เพราะไอ้ดี ก็ไม่เพาะเลย มารยาทเขาอยู่
งามบ่ครับพี่น้องรีสอร์ท นี่พักอยู่ลำพูนนะครับ นี่ครับอยู่ลำพูน โอ้ยของ เต็มหมดเลย โอ้ย ของเต็มเลยครับบรรจุ บรรทุกแบบสะใจเลยมื้อนี้ ของเขา รองเท้า รองเท้า เต็มเลยครับมื้อ โอ้นี่ เตรียมตัวแล้วครับมื้อนี้ เดินทาง เข้ามอพะเยาต่อครับ โอ้ย หกครับ รถ เข้ามอพะเยาแล้วครับมื้อนี้ ส่งเด็กน้อย นี่ต้องไปไหว้ศาลหลักเมือง ในตัวเมืองก่อนครับ จัดแจงก่อนครับ สถานที่หกมื้อนี้ รถอะ นี่แหละครับ มันทุกเอียดเต็มที่เลย ปัญญายบ้านนี่ นี่นะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากกดติดตามช่องธนกร กรธนกรครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ